ครับวันนี้เราจะเข้าไปอำเภอด่านซ้ายนะครับ เราขับมาจากถนนหมายเลข12 21นะครับไม่ใช่12หมายเลข11แล้วก็จะเลี้ยว เข้าบ้านโป่งชี ตัวนี้นะครับ ถ้าตรงไปเราจะไป อำเภอ ภูเรือนะครับ นี่นะครับ2014นะเข้าไปด่านซ้าย ทางก็จะ ลงเขาหน่อยนะครับ ด่านซ้าย จากตอนนี้ก็12 กิโลถึงตัวอำเภอด่านซ้าย บ้านโป่งชี ถนนก็4เลน จะมีบางช่วง2เลนตอนขาลงนะครับ นี่ห้วยน้ำพุงนะครับที่ผ่านมานี่ ที่เห็นเป็นภูเขาสูงๆนั่น มีทั้งป่ายางและป่าไม้นะครับ นี่นะครับ ถนนสวยครับ กว้างแล้วก็ โค้งนิดนึงนะครับ เริ่มขึ้นเขาแล้วครับดูถนนสวยไหมครับ ไปด่านซ้ายนะครับแยกจากบ้านโป่งชีขึ้นมา ออกมาแล้วครับ นี่เป็นถนนเส้นทางเดิมนะครับเมื่อก่อน จะ เข้า เลยก็มาเส้นนี้ก่อนก็มีตัดใหม่ออกไปหมด ขึ้นเขานะครับสวยงาม ก่อน ด่านซ้ายก็เป็นอำเภอกันดารนะครับ ใครถูกย้ายมาด่านซ้าย ก็ถือว่าโดนลงโทษนะครับ อันนี้ ผมคนรู้จักที่จังหวัดเลยนี่เขาเล่าให้ฟังนะครับ <laughs> ไม่ค่อยมีใครอยากมา ด่านซ้ายท่าลี่แล้วก็ อำเภอ ภูเรือเนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากมาเพราะเดินทางลำบาก จะเห็นวิวนะครับสวยงามครับ ถนนก็โอ้โหสุดยอดช่วงนี้ นี่บ้านน้ำพุ นะครับบ้านน้ำพุ เราก็ ลงจากจุดชมวิวของอำเภอด่านซ้าย เราจะเข้าตัวอำเภอแล้วนะครับ นี่นะครับอำเภอด่านซ้ายนี่มีภูเขา ล้อมรอบ ด่านซ้ายเป็น เมืองหน้าด่านสมัยโบราณ ก็ ที่นี่มีพระธาตุสัจจะ ระหว่างไทยกับลาวนะครับทำ เหมือนเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าเราไม่ลุกรานซึ่งกันและกัน พระธาตุสัจจะ ไม่ใช่พระธาตุสัจจะนะครับโทษทีพระธาตุสีสองลักษณ์นี่ เป็นสัจจะ ซึ่งกันและกัน ว่าจะไม่ลุกรานซึ่งกันและกันพระธาตุสีสองรัก เป็นพระธาตุประจำ อำเภอด่านซ้าย เราก็มาเจอแยก สามแยกครับ เส้น 2013 ไปนครไทยพิษณุโลกตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้าตัว อำเภอด่านซ้าย จากตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายนี่คือพระธาตุศรีสองรัก นี่ครับพระธาตุศรีสองรัก เส้น 2013 ไปอำเภอนาแห้วนะครับเราเริ่มเข้าตัว อำเภอด่านซ้ายแล้วนะครับ เราจะลองไปดู ชุมชนไปทางเส้นนาแห้วก่อนนะครับ นี่ก็มีโรงแรมนะครับ เยอะนะครับ สำหรับผีตาโขนเทศกาลผีตาโขนอำเภอนาแห้ว33 กิโลเราก็จะไปเส้นนี้นะครับ ไปดูภูเก้าห้อม ไปดู แหล่งท่องเที่ยวภูสวนทราย อีกหลายๆที่นะครับ เรานะครับ เส้นไปนาแห้วอย่างนี้นี่เองนะครับ เราก็วกไปที่ว่าการอำเภอด่านซ้ายนะครับ นาแห้วไว้วันหลังนะครับ ไปภูสวนทรายนาแห้วนี่ เส้น2213ได้ไปนาแห้ว แต่เราจะเข้าไปตัวอำเภอ ไปตัวอำเภอ ด่านซ้ายกันนะครับ ก็เลยเอาดีนะครับ ตัวอำเภอตัว สถานีตำรวจนี่ก็อยู่บนเนิน แยกนี้แยกไปอำเภอท่าลี่นะครับ2114ด่านซ้ายไปนาแห้วกับท่าลี่ได้ ที่ว่าการอำเภอนะครับ ผ่านตลาดเลยครับตรงนี้ ด่านซ้ายนะครับ ก็คึกคักพอสมควรนะครับด่านซ้ายแต่ ก็เป็นอำเภอขนาดกลางๆไม่ใหญ่มาก เมื่อก่อน ท่ารี่ นายแห้วจะมาซื้อของด่านซ้ายนะครับ นี่คุยกับคนที่เคยรับราชการอยู่อำเภอ นาแห้วนะครับ ก่อนนี้ก็ลำบากนะครับเขาเล่าให้ฟังนะครับ การเดินทางก็ลำบากมากนะครับ กับพวกก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็เยอะครับนาแห้วท่ารีเนี่ยเยอะ ก็จะมา ซื้อของซื้ออะไรก็ มาด่านซ้ายก่อนที่จะไปตัว จังหวัด วัดโพนชัยเนี่ยครับ มีเป็นพันผีตาโขน ก็เข้าสู่ตัวตลาด ของอำเภอด่านซ้ายนะครับ คึกคักพอสมควร อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ และที่สำคัญอำเภอด่านซ้ายดังมากคือโรงพยาบาล สมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายมีคนมาเยอะมากนะครับ ถนนกว้างขวางมากครับ ตรงนี้ก็คือ ที่ผมว่าครับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ของด่านซ้าย เป็นโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานมากและคนในแถบเนี้ย นิยมมา รักษาที่นี่ นี่คือตลาดโลตัสอยู่ตรงข้ามกับ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายนะครับ เนี่ยครับรถเยอะมากคนเยอะมากครับที่นี่ก็ ถือว่า เป็นอำเภอที่เล็กๆแต่ว่า โรงพยาบาลนี่สุดยอดนะครับ ก็มีโชว์รูมโตโยต้าด้วยที่นี่ก็ อำเภอ ไกลจาก จังหวัดเลยก็เกือบ80 กิโลนะครับ ด้านหน้ามีโครง การพัฒนาปศุสัตว์ตามพระราชดำริ ของกรมสัตว์ นี่หัวโค้งเนี่ยนะครับ โครงการพัฒนาปศุสัตว์ตามพระราชดำริ นี่เราจะไป อำเภอภูเรือ รถก็เยอะครับเส้นนี้ ก็ จบคลิปอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ไว้เพียงแค่นี้นะครับใครอยากมาเที่ยวก็ลองดู คลิปกันก่อน มาดูตำบลโคกงามของอำเภอด่านซ้าย ก็เป็นชุมชนหนึ่งที่ หนาแน่นสำหรับอำเภอด่านซ้ายนะครับ โคกงามก็ติดกับภูเรือ เป็นตำบลนะครับ ความเจริญก็เยอะพอสมควร เราก็จะมาเจอสามแยก ที่มาจากหล่มสัก ถ้าเราไม่เข้าตัวด่านซ้ายเราก็จะมา เจอสามแยกตรงนี้ครับสามแยกหมายเลข21ตรงนี้ก็จะไปอุดรเลย แล้วก็เพชรบูรณ์ได้ นี่นะครับ โคกงาม ก็ทำสี่เลนแล้วนะครับตรงโคกงาม เป็นชุมชนหนึ่งของ ด่านซ้าย นี่ก็วิทยาลัยการอาชีพด่านซ้าย ก็ จบสำหรับแค่นี้อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย